สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธพิมลคำชื่น
และดิฉันนางสาวพึงประจีคำอั้น
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายงานการปฏิบัติงาน ประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่
วันนี้เรามีรายงานการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ของเดือนเมษายนมานำเสนอท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ มาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกเลยค่ะ
วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยข้าราชการสำนักงาน ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน เพื่อส่งเสริมให้พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมกันทำความดี ถวายพระราชกุศล แสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และเสริมสร้างความรักสามัคคีของประชาชนในชาติให้มั่นคง ณ พระอุโบสถ วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยมีนายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และทำบุญตักบาตร วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมประชุมประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สี่ทับสองห้าหกเจ็ด เพื่อทราบข้อสั่งการของกรม ข้อสั่งการของจังหวัด นโยบายที่สำคัญ ผลการปฏิบัติงาน และผลการเบิกจ่ายงบประมาณ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แผนปฏิบัติงานเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การดำเนินงานให้บรรลุผล เป็นไปตามเป้าหมายตัวชี้วัดที่กำหนด ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาที นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดแพร่ และจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดแพร่ ภายใต้คณะกรรมการการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ กบจ.จังหวัดแพร่ ณ ห้องประชุมจดหมายเหตุชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดแพร่ โดยมีนายเลิศชัย สกลสวภาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในการประชุม นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้ นางสาวสวนี ถาปนา นักวิชาการแรงงาน ร่วมออกตรวจบูรณาการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ ห้า ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดแพร่ หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดแพร่ กอรมนจังหวัดแพร่ ตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ ปกครองจังหวัดแพร่ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดแพร่ ปศุสัตว์จังหวัดแพร่ และพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดแพร่ ร่วมตรวจบูรณาการตามแผนปฏิบัติการป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดแพร่ ในพื้นที่อำเภอร้องกวางจำนวน สาม แห่ง ลูกจ้าง เก้า คน สัญชาติไทย ห้า คน สัญชาติลาว สี่ คน ผลการดำเนินการไม่พบว่ามีการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ หรือการใช้แรงงานที่เข้าข่ายค้ามนุษย์ด้านแรงงาน พบการกระทำผิดตามพรกบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา แปด และมาตรา เก้า และมีการประชาสัมพันธ์การป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ และการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสถานประกอบการ วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปด นาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้ นางชิษณุพร บุรีคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ณ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ เด่นชัยวิทยา ตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ โดยมีนายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธาน วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ เข้าร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบท พระภิกษุสามเณรภาคฤดูร้อน โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมและความเป็นไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาพุทธสถาน วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยมีนายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธี วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ ร่วมประชุมคณะทำงานบูรณาการ คัดกรอง บำบัดรักษา ฟื้นฟูสมรรถภาพ และฟื้นฟูสภาพทางสังคมระดับจังหวัด เพื่อผลักดันให้มีการขับเคลื่อนแนวทาง และการดำเนินงาน ด้านการบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด สู่การปฏิบัติเกิดประสิทธิผลสูงสุด ณ ห้องประชุมชมศักดิ์งามชั้นหนึ่ง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยมีนายสุวรรณเพชรรุ่ง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่เป็นประธานในการประชุม
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรายงานการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ